ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NEXT.STATION กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างร้านพิซซ่านะครับธีมแบบอิตาลีเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับทุกคน ไอเทมหลักๆก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคน ขนาดร้านของเราก็จะประมาณ6คูณ6นะครับ เริ่มจากวางอะไรอะ smooth stone นะครับ6บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6อันนี้1นะครับ2 3 4 5 6นะครับ ทางนี้ด้วยครับ ให้ได้เป็น6คูณ6นะครับทุกคน แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้หน้าร้านนะครับ แล้วก็ทุบออก2บล็อกครับ จากนั้นก็วางบล็อกอิฐเลยนะครับ สูงขึ้นมา2บล็อกนะครับ อันนี้1นะครับ แล้วก็ อันนี้ แล้วก็2ครับ วางแบบนี้รอบร้านเลยนะครับทุกคน จากนั้นก็เปลี่ยนพื้นให้เป็นไม้เบิร์ชนะครับทุกคน
ทุบพื้นไปเลยนะครับ แล้วก็วางเป็นไม้เบิร์ชไปนะครับ
พอได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเจาะรูหน้าต่างเลยครับ ตรงนี้2นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ตรงกลางเลยครับ แล้วก็ใส่กระจกเข้าไปครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเตาพิซซ่านะครับ ก็ วางบล็อกสโตนลงไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้ทุบออกไปนะครับ แล้วก็วางไฟ วางแคมป์ไฟไว้แบบนี้นะครับ อ๋อ ไม่ดีกว่าครับทุกคน วางไว้ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราค่อยไปแก้นะครับ ตอนนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ควันมันทะลุออกมานะครับ แบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราวางชั้น2เนี่ย ควันมันก็จะออกมาไม่ได้แล้วครับ วางคอนกรีตสีแดงปิดไปเลยนะครับ ทุกคน วางรอบๆแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ พอมันโดนควันปุ๊บ เดี๋ยวควันมันก็จะออกไม่ได้แล้วครับ พอวางรอบแล้วนะครับ ก็ขึ้น4มุมอีก ขึ้นมาอีก4บล็อกครับ 1 2 3 4 แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ด้วยครับ 1 2 3 แล้วก็4ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 ตรงนี้ก็วางไม้เบิร์ชปิดเป็นพื้นไปเลยนะครับ ใครไม่ชอบสีนี้ก็เปลี่ยนสีได้นะครับ แต่ผมว่าสีนี้มันทำให้ดูสว่างขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็วางรอบไปเลยนะครับ ให้มันขึ้นมาแบบนี้นะครับทุกคน ทางหลังร้านก็คือปิดไปเลยนะครับทุกคนแบบนี้ ฝั่งนี้ก็จะทำหน้าต่างแบบนี้นะครับ 1 2 แล้วก็ปิดไป แบบนี้นะครับ 1 2 แบบนี้ครับ แล้วก็ปิดไปก็จะได้หน้าต่างแบบ1บล็อกกับหน้าต่าง2บล็อกนะครับ ฝั่งนี้ก็ทุบไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ปิดขึ้นมาเลยครับ ตรงนี้ด้วยครับ เพราะเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นนะครับ พอได้ทรงแบบนี้แล้วนะครับ ก็วาง smooth stone ปิดเป็นหลังคาไปเลยครับ แล้วเราก็ใช้ slab smooth stone อีกเช่นเคยนะครับ ปิดบนสีแดงอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นเหมือนเป็นขอบของหลังคานะครับ พอได้แบบนี้เราก็จะมาทำบันไดกันนะครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อนครับทุกคน ก่อนทำบันไดผมลืม เตาเราก็จะต้องวาง บล็อก บล็อก stone บันไดนะครับ กับหัวแบบนี้ด้วยนะครับ ตรงเตา นี่เหมือนเตาพิซซ่าเลยครับ ยิ่งพอย่อแล้วมองนะครับ เหมือนมาก มาต่อกันที่บันไดครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนไอเทมแป๊บ ก็ตามนี้นะครับ ก็จะมี cobblestone smooth stone บล็อกอิฐ บันไดอิฐ แล้วก็รั้วไม้ birch นะครับ แล้วก็ประตูครับ บันไดเราก็จะวาง1บล็อกขึ้นไปแบบนี้นะครับ ขึ้นไปแบบนี้เลยครับ 1 2 3 4นะครับ เอาเดี๋ยว 4ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ชึบชึบแบบนี้ครับ ปิดมาถึงตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวข้างล่างขอทุบออกนะครับ ข้างล่างเราจะวางเป็น smooth stone นะครับ แบบนี้ครับทุกคน วิกดผิด วางปิดมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วางบล็อกอิฐให้เต็มเลยครับทุกคนแบบนี้ครับ อันนี้ก็วางตรงมาเลยนะครับ ถ้าใครได้ยินเสียงนกก็ขออภัยนะครับ ตอนนี้คือถ่ายทำใกล้รังนกแบบสุดๆ นึกว่าสารคดีสัตว์โลกแล้วครับตอนนี้ ทีนี้เราก็วางเป็นรั้วนะครับ วางตามแนวนี้มาเลยครับ เราก็จะได้ทางขึ้นแล้วนะครับ ส่วนตรงที่เว้นนี้เราก็ใส่ประตูเข้าไปครับ แล้วก็ปิดไปครับ ทีนี้เราก็ใส่กระจกเข้าไปนะครับ ตามช่องที่เว้นไว้ได้เลยนะครับทุกคน ถ้าใครไม่ชอบหน้าต่างยังไงก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าก่อนปรับเปลี่ยนก็ดูให้จบนะก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีโครงสร้างของหลังคาด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้เหมือนทำรายการสารคดีสัตว์โลกมาก คือแบบรังนกอยู่ใกล้สุดๆไปเลยอ่ะ เนี่ยมองออกไปจากหน้าต่างห้องนะครับ ตอนนี้คือเห็นรังนกเลย แต่ว่าทุกคนไม่เห็นหรอก เพราะว่าผมไม่ได้เปิดกล้องนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ พอใส่หน้าต่างครบแล้ว เราก็จะมาทำตรงนั้นด้านหน้าร้านนะครับ เรียกไม่ถูก น่าจะเรียกว่าหลังคาหรือผ้าใบก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไอเทมอีกรอบครับ โอเคครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ไอเทมก็จะมีตามนี้เลยนะครับ คอนกรีตสีเขียว บล็อกคอนกรีตสีขาว บล็อกคอนกรีตสีแดง smooth stone ไม้ birch แบบรั้วไม้ birch แคมป์ไฟ แล้วก็ jungle trapdoor trapdoor แบบทึบ แล้วก็แค่นี้ครับ กระจกคือส่วนเกินนะครับ <laughs> เราก็จะทำแบบนี้เลยนะครับ ทำตามสีธงของอิตาลีเลยครับ เขียว2ขาว2แล้วก็แดง2ครับ รอบร้านเลยครับ เขียว2แดง2เขียว2ขาว2แล้วก็แดง2ครับ แล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เป็น2บล็อกแบบนี้นะครับ อย่างละ2บล็อกครับแบบนี้ เรียกได้ว่า2คูณ2เลยก็ว่าได้นะครับ เขียวเขียวขาวขาวแล้วก็แดงแดง พื้นอย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนพื้น ชั้นบนเราจะเป็น1 1นะครับ ก็เขียวเขียว ขาวขาวแดงแดงธงอิตาลีครับ แล้วก็วางรั้วเป็นเสาแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ทุกคนก็ชึบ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 แล้วก็เขียวเขียวขาวขาวแล้วก็แดงแดงแบบนี้เลยครับ อิตาลีสุดๆอ่ะ ส่วนพื้นข้างหน้าเดี๋ยวขอเปลี่ยนไอเทมอีกรอบครับทุกคน อ๋อเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนไอเทมผมลืมนะครับ เตาตรงนี้ที่เรายังไม่ได้ทำเราก็จะมาทำเตากันแล้วนะครับทุกคน ก็วาง smooth stone ไปแบบนี้ครับ ชึบชึบแล้วก็สูงขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เอาจนเลย slab ขึ้นมา1บล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็วางแคมป์ไฟไว้ แล้วก็ประตู trapdoor แบบทึบนะครับ ผมเรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกันนะจำไม่ได้ แบบนี้ครับทุกคนแล้วก็ปิดไปนะครับ สงสัยไหมครับว่า Jungle Trapdoor เนี่ยเอามาทำอะไร ก็เอามาทำแบบนี้นะครับทุกคน กดย่อไปแล้วก็ ชึบชึบเห็นไหมเหมือนเตาเลยครับทุกคน <sighs> ตอนนี้คือถ้าผมเสียงแหบก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนจะอัดเทคนี้เนี่ย คืออัดไปแล้วเทคหนึ่งนะครับ ก็คือบ้านหลังนู้นนะครับ มันเกิดข้อผิดพลาดทำให้ไฟล์เสียก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่นะครับ ตอนนี้ก็คือแบบเหนื่อยมากก็เลยอาจจะเสียงแหบนะครับ ทุกคนขอโทษด้วยนะครับ ต่อไปก็ตั้งใจดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะวางพื้นนะครับ หน้าร้าน3บล็อกนะครับ แบบนี้3คูณ6เอ้ยไม่ใช่6คูณ3ครับทุกคน แบบนี้นะครับ ถึงตรงนี้ปลืดแล้วก็ปลืดแล้วก็วาง cobblestone ไปครับทุกคน บ้านหลังนู้นก็คือต้นไม้เป็น option เสริมนะครับ แต่งเอาเองเลยนะครับ ผมจะสอนแค่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็2บล็อกครับ อุ้ย อ๋อ ขอโทษครับทุกคนลืมแนะนำ item ก็จะมี cobblestone ใบของโอ๊กนะครับ ไฟแล้วก็ รั้ว พรมสีขาวนะครับ แล้วก็ smooth cross แบบบันได แล้วก็ trapdoor แล้วก็มี บาเรลนะครับทุกคน อ๋อ สงสัยผมกดผิด มีระฆังด้วยนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ข้างร้านทั้งสองข้างก็จะ2บล็อกนะครับ แบบนี้ ฝั่งนู้นด้วยนะครับทุกคน ทีนี้ก็วาง cobblestone เหมือนเดิมครับ ส่วนหลังร้านเราก็จะแค่บล็อกเดียวพอนะครับทุกคน แบบนี้ครับ จากนั้นก็วาง ใบไม้รอบร้านเลยครับ พอได้แบบนี้ก็ วางเสานะครับ แบบนี้ครับทุกคน ตกแต่งภายในครับ แบบเร่งด่วนนะครับ ใครแต่งโดยสวยกว่านี้ก็ขอให้แต่งสวยๆนะครับ ตรงนี้ไฟไป2ดวงนะครับ บาเรลแบบนี้ครับ ตรงนี้ปิดไปเพราะเป็นเตา ตรงนี้วางของได้นะครับ ส่วนทางนี้ก็วางเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ บาเรลใต้ดินแบบนี้เหมือนเป็นช่องรับเก็บเงินอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ ขึ้นไปแต่งข้างบนอย่างรวดเร็วเลยครับทุกคน อย่างที่บอกนะครับ ผมแต่งแบบรีบๆ ถ้าใครสวยกว่านี้ก็ทำสวยๆไปเลยนะครับทุกคน ติดไฟ1ดวงตรงนี้นะครับ แล้วก็ Smooth cross แบบบันไดนะครับ วางเป็นเก้าอี้แบบนี้ไปครับ แล้วก็ วางรั้วแล้วก็ ขนแกะสีขาวนะครับ อ๋อไม่ใช่พรมสีขาวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็วาง บาเรลหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ ระฆังไปอารมณ์ประมาณแบบสั่นเรียกพนักงานมาเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ร้านตะมุนตะมีน่ารักมากเลย เดี๋ยวผมจะสอนทำ แบนเนอร์ไว้ติดเป็นป้ายพิซซ่านะครับ ก็มีตามนี้นะครับ โต๊ะครับ แบนเนอร์สีขาว แม่สีขาว แล้วก็แม่สีสีเหลือง แม่สีสีแดง แล้วก็ แม่สีสีส้มนะครับ เรียกไม่ถูกเหมือนกันก็เลยเรียกว่าแม่สีนะครับ วางโต๊ะครับไปเลยนะครับ ทีนี้ก็วางอันนี้ไว้ตรงกลางนะครับ ทุกคน เราก็เริ่มจากวางแบนเนอร์สีขาวไว้ตรงข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ ลืมแล้วนะครับ วางแบบนี้ครับ แล้วก็ สีเหลืองวางรอบแบบนี้ครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ แล้วก็ เอาสีแดงไว้อย่างนี้ครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะได้แบบนี้นะครับ เข้าโต๊ะครับก่อน เอาอันนี้วางข้างล่างนะครับ แล้วก็ สีส้มคาดไปครับ แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะครับ พอเอาสีส้มคาดก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อครับ เอาแบนเนอร์วางไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็สีขาววางข้างบนครับ แบบนี้ ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ ช้าก่อนทุกคน เหลืออีก step หนึ่งนะครับ ก่อนจะออกมาเป็นธงของเรา วางอันนี้ไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาสีขาววาง รอบๆ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เย้ เสร็จแล้วครับทุกคน ธงพิซซ่าของเรา เอาไปติดรอบร้านเลยครับทุกคน นี่ติดไว้หน้าร้านแบบนี้ ให้รู้กันไปเลยว่าเป็นร้านพิซซ่า ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ด้วยตรงที่เว้นเอาไว้เนี่ย ก็เสร็จกันแล้วนะครับทุกคนกับร้านพิซซ่าของเรานะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ช่อง NEXT.STATION ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย